พี่คอปเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชาว Worldwide ตอนนี้ก็อยู่กับกาดนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นักแสดงเขาทำอะไรกันอยู่ ร้อนขนาดนี้ต้องขี่อูฐแล้วล่ะ เจอแล้วผมเจอแล้ว สวัสดีครับ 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 ชื่อชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
นี่รายการเวอร์ไวเหรอ
ใช่ใช่ใช่อ๋ออันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ผมเอ่อพี่กาดครับ
อ๋อ เล่นเป็น character อะไรครับเนี่ยในเรื่อง
เล่นเป็น character ตัวน่ารำคาญที่สุดในเรื่องครับ
อ๋อ ชื่อกาดแล้ว แล้วคนเนี้ยฮะ
อ๋อ
เล่นเป็นใครครับ
ครับ
ขี้มูก เล่นเป็นอะไรในเรื่องฮะ
เล่นเป็นขี้มูกครับ
ขี้มูกอยู่ในจมูก
character เราเป็นยังไง
character เราก็
เหนียวเหนียวหน่อยเขียวเขียวๆเนาะ
ไม่เรื่องนี้คุณไม่แสดงหรอ
นะแสดงผมแสดง
ว่างไง
ตอนนี้ว่างไงวันนี้ไม่มีฉาก
ไม่ไม่แสดงไหมล่ะอยู่เวอร์ไวแล้ว
เออ
เป็นพิธีกรเวอร์ไว
เออ
ผมว่าคุณเหมาะกับเวอร์ไวนะ
เอ้ยผมว่าผม
เฮ้ยเวอร์ไวเวอร์ไว
ผมเหมาะ ไปดีกว่าครับ ผมว่าเราไปดูที่อื่นกันดีกว่า
ร้านนี้
เออใช่นี่วันนี้มีซู food support เยอะมาก นี่ครับ สวัสดีครับ พี่เล่นเป็นอะไรครับ
กล้องก่อน
เนี่ยพี่ชามเขากำลังถ่ายกันอยู่ ตัดนะฮะ ตัดตัดตัดห้าสี่สามสองอ่าพี่ชื่ออะไรครับ เล่นเป็น character ในอะไรในเรื่องฮะอ๋อวันนี้มาเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะฮะ มาครั้งแรกผมไปไม่ถูกเลยนะฮะ
เป็นแฟนคลับเบียร์เปล่า
อาจจะใช่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ตัวเอง
เรา ตลอดเลยนี่
ใช่ใช่ใช่ผมว่า เฮ้ย คุณเขาถ่ายเบอร์ไวอยู่ อะไรเนี่ยเพื่อถามชีวิตส่วนตัว
ผมเองในไลน์
ให้ผมไปหาใครอ่ะ ตอนนี้มันไม่มีใครอยู่นอกจากตรงนี้เออไปหาพี่บุ๊กโกะกันดีกว่าปะสวัสดีครับพี่บุ๊กโกะ
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์สักหน่อย
ได้ครับ ก็ happy มากเลยที่บ้านได้มาเล่นซีรีส์ Gen Y The Series เพราะว่าของกินเยอะด้วยจริง
เนาะพี่เยอะมาก food truck อลังการงานสร้าง
นอกจาก food truck ที่น่ากินแล้วก็ยังมีอ้าวผู้ชายในกองนี้
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นอาหารตาอาหารใจของพี่ที่มีความสุขมากนะจ๊ะ
ครับก็ได้กำลังใจทำงานกันไปนะครับทุกคนวันนี้
เออพี่ก็เออแต่อ่านทุกคนเลยค่ะก็อยากจะฝากตากล้องก็ดีนะเนี่ยดีจังเลยดีทุกคนเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
เปิดมายังไงขอสักมุก
หน้าสดเดย์นะครับ
นี่ผมขออนุญาตยึดไมค์เลยนะครับผม ผมอยากจะบอกนะครับว่า
ยึดได้ไหมไม่มีเสียง
อ๋อเหรอ
เสียงอยู่นี่
ผมอยากจะบอกก่อนเลยนะครับ <laughs> ผมจะนะครับว่าพี่ชายผมเนี่ยนะครับผมพี่กะคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเก่งเรื่องไหวพริบมากๆเลยนะ
ใช่ประสาทสัมผัสดี
ใช่
แม่นยำ
ผมจับตรงไหนบอกว่าเป๊ะทุกรอบนะ
นะ
ผมจับตรงไหนเป๊ะทุกรอบนะครับผมหนึ่งสองสาม
เป๊ะ เล่นผิดเล่นผิดเล่นผิดเดี๋ยวเจอตับใหญ่ตับใหญ่เพื่อนผมคนนี้ของจริงอ่ะ
อ่ะยังไงยังไงลองเล่น
คนนี้อ่ะสักมุก
เพื่อนผมเนี่ยไปอยู่อเมริกามา
ใช่เพื่อน
เกือบสิบปี
โอ้
yeah yeah
Yeah
yeah
you can speak English?
yeah รู้สึกแบบเร่งใช่ใช่
อเมริกาไหนวะเนี่ย
อเมริกาอยู่ทวีปไหนครับเนี่ย
เออผมว่าน่าจะอยู่ทวีปเอ่อบริเวณแถวพวกเมืองจีน
อ๋อ yeah boy ตึงพูดมันแต่ปุ๊บปุ๊บจุดกว่าบ่าพูด
เพื่อนผมพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก เช่นถ้าแปลถ้าแปลผมพูดภาษาไทยเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้หมดเลย
ใช่
อ่าสีเหลือง
แบ่
สีเหลือง
แบ่
ผมว่าผมว่าเขาแบบน่าจะหูไม่ค่อยดีช่วงนี้หูไม่ค่อยดี
อ่ะเอาใหม่
สีเหลือง
yellow
เออ สีเหลือง
yellow
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
yellow
เอาเอาไมค์คุณคืนไป
แต่น้องผมอีกคนนึงนี่คนนี้
เล่นอีกเหรอ
ภาษาอังกฤษนี่เป๊ะมากถามอังกฤษไปนี่คือเป๊ะ
โอ้สบายมาก
ถามอะไรก็เป๊ะ
แน่นอน
อ่ะอย่างมะม่วง
เป๊ะ
มะละกอแตงโม
เป๊ะ เป๊ะ
ทุเรียน
เป๊ะ
มะพร้าว
เป๊ะ
ลำไย
เป๊ะ
ส้มโอเก่ง
เป๊ะ เก่งปะ
เก่งไวยพจน์พัชพืชแห่ไวยพจน์สุพรรณแห่ถูกแล้วที่ลาพูดโลโฮที่ลาพูดลาบแห่ถูกแล้ว
หลังจากเทปที่แล้วคุณเป็นเจ้าพ่อ TikTok อยู่
เพลงที่ผมกำลังจะเต้นเนี่ยมันเป็นเพลงที่บอกเลยว่า go inter มากๆซึ่งเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่า Dynamite ของวง บี ที เอส นั่นเองเนี่ยผมก็เลยว่าจะหาโอกาสมาเต้น cover ก็เลยซ้อมครับผมผมว่าหลายๆ คนอยากเห็นแล้วว่าผมเต้นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเต้นให้ดูนะครับเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการ TikTok เหมือนกันนะฮะ
นี่คุณก็ต้องสอนท่าให้ผมก่อน
ได้ห้าหกเจ็ดอันแรกคือคือคือ แล้วก็ แค่นี้ผมขอแค่นี้เลย
ครับผมผมพอดีกินขนมมาครับ
ปากซ้ายค่ะ
เอาปากซ้ายครับโทษครับ
ยังค่ะยัง
ครับผม อุ้ย
ขออนุญาตค่ะ
ก็สวัสดีครับเออชาว WorldY ทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กันที่มหอการค้านะครับ ตอนนี้เขากำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ผมก็ว่างครับ เมื่อกี้เพิ่งแอบงีบมาครับ แล้วก็หิว
นี่ถ่ายอะไร
ถ่ายกับเอ่อหมอกิจครับ เป็นฉากเข้าหมอกิจ ไม่มีตังค์น้อง ไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์พี่ไม่พกตังค์มาโทษทีน้อง ขอสัมภาษณ์นะครับ เออเมื่อกี้น้องขอตังค์เหรอครับ
ผมเนี่ยแบบว่าเออไปด้วยกันอยู่ดีซื้อน้ำหายไปไหนตะกี้ อ๋อ นั่งอยู่นี่นี่เอง
วันนี้คุณมาทำอะไรครับ
อืมผมมาทำไมอ่ะ
สัญญาณดีไหมครับท่านี้
ดีครับท่า
เอาจริงดิพี่ ก็จะฝากผลงานนะครับ ก็จะมีเอ่อ Gen Y The Series นะครับ ก็จะ on ปลายปีนี้นะครับ ได้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ รับบทเป็นน้องไผ่นะครับ เป็นหนุ่มน้อยมัธยมหน้าใสวัยกระเตาะกระแตะนะครับ The Moment Way to Vacation นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น fan meet ครั้งแรกนะครับ Global Fan Meet ก็จะขายบัตรวันที่ ห้า กันยายนนะครับ แล้วก็จะจัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนซื้อบัตรด้วยนะครับ จะมีผลงานต่างๆอีกมากมายครับ ไม่ว่าผลงานเพลงก็รอติดตามนะครับ ทางช่อง Star Hunter นะครับ รอติดตามได้เลยครับผม
จะไปไหน
ครับผมผมผมหิวครับ
คุณมากองคุณจะกินข้าว
ผมหิว ผมกำลังเดินลาด เอ้าสวัสดีครับพี่ฟุ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังรอเข้าซีนอยู่ค่ะ ได้ข่าวว่าเราเข้าด้วยกันด้วยนะ
อ่ะซีนนี้เหรอครับ อันนี้ซีนนี้เหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้
อันนี้ผมไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เอาซีนนี้เดี๋ยวผมไปทันหน้าก่อนนะครับเอาฝากฝากนิดนึงนะครับฝาก
อ้าวต้องบอกว่าวันนี้เป็นฉากใหญ่เลย เพราะว่าจะมีฉากแบบเขาเรียกว่าเป็นงานเดือนหนาวดาวอุ่น ก็คือเป็นฉากที่แบบว่ามีนักศึกษามาเต็มเลย แล้วก็เป็นฉากแบบติดเข็มของคณะต่างๆเนี่ยนี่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 จะเป็นเข็มแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม Gen Y The Series ด้วยนะคะ พวกเราตั้งใจกันมากๆจริงๆค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเราทุกๆคนด้วยนะคะ
กลับมาแล้วครับ Worldwide ครับ รายการเดิมครับสำหรับสาววายทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกาดซูเปอร์บอยเหมือนเดิมนะครับ แล้วกับน้องเอ
เอเจครับ เอเจกวิทนะครับ
ครับฝากน้องด้วยนะฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาเข้าฉากกันไปถึงไหนแล้วกลุ่มนักร้อง Hunter Record วันนี้ Hunter Record เขามาแสดงโชว์สดกันที่นี่ Hunter Record ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆจากทางบ้านหน่อยครับโอ้โห สุดยอดจริง Energy เหลือล้น
ก็วันนี้ก็มาเล่นเพลงใหม่ของค่าย Hunter Record นะครับ ชื่อเพลงว่า
เสียดายเสียใจเสียเธอค่ะ
ครับผมยังไงก็สามารถติดตามได้แล้วนะครับ ก็ในทุกช่องทางนะครับ ใน YouTube นะครับก็จะเป็น เอ็ม วี เต็มเลย หรือว่าใครอยากฟังแบบแบบ stream ก็สามารถเข้าได้ทุกแอปพลิเคชันเลยครับ JOOX Apple Music หรือว่าจะเป็น Spotify ครับผม
ช่อง Hunter Record นะฮะก็มีเพลงของผมด้วยครับ Bad Boy คอยรักก็ฝากไว้อีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นฮะที่บอกรักบ่อยบ่อยฉันไม่ได้อ่อยอ่อยอยากให้เธอเปิดใจสักหน่อยเย่เย่ที่บอกรักอะไรเนี่ยคุณก็ฝากเพลงคุณหน่อยสิ
น่ารักเพลงน่ารัก
นี่ถ้าเป็นยศก็คือไหลมาถึงนิ้วกลายเป็นแหวนรุ่นไปแล้วนะตอนนี้
ไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
คือจะบอกว่าออกกอง Gen Y มา สิบ คิว วันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุด
เฮ้ยเพราะอะไรเพราะผมมาหรือเปล่าว่าผม so hot ขนาดนี้
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่มา ก็ดูนี่ละกัน
ปวดเข็ม
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนครับตอบครับหนึ่งสองสาม
ชาวนาค่ะ
โอ้ยถูกต้องครับโอ้โหคุณเป็นคนแรกๆที่ตอบถูกเลยเนี่ยไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเขาตอบชาวนา
ทำไมชาวนาเกิดก่อน
ชาวนาเก็บไก่มาเลี้ยง
เฮ้ยเขามี
ชาวนาเก็บไข่ค่ะชาวนาเก็บไข่มาฟักเป็นไก่ค่ะ
ตบกันเลยดีกว่าครับเอ้าลุย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาดีวะ
บอกแล้วว่ากองนี้สนิทกันทุกคนนะอยากจะเข้าไปเดินไปสัมภาษณ์เจมส์จังเลย
ชื่อเจมส์ครับผมรับบทเป็นโก้ครับผม
โก้โก้อยู่ปีไหนครับ
โก้อยู่ปีสองครับ
เรียนคณะอะไรฮะ
ทันตะครับผม
พ่อแม่เป็นใครฮะ
อ่าคุณพ่อนะครับทำธุรกิจแล้วส่วนคุณแม่เนี่ยอืมอะไรเนี่ยอีกนิดเดียวนี้ยันกรุ๊ปเลือดเลยเนี่ย
วันนี้ผมจะถามว่าเป็นยังไงบ้างครับกับการเข้ากองวันที่สามแล้ว
อืมต้องบอกเลยว่าสนุกสนานมากครับผมคือไม่เหงาเลยบอกว่ามีเพื่อนเข้ามาเฮฮาตลอดแม้กระทั่งเข้า
ไปแล้วครับให้เขาถ่ายดีกว่า
ตอนนี้กำลังมีกิจกรรมโรงเรียนกันเลยครับระหว่างที่คนอื่นกำลังถ่ายซีนกันอยู่นะครับพวกเราก็จะพาไปดูว่าคนที่เหลือที่กำลังรอคิวเนี่ยเตรียมตัวกันยังไงครับ
คุณเป็นนักเรียนนะครับ
เฮ้ยอะไรผมร้อนผมเป็นนักกีฬาๆคุณเดี๋ยวคุณอะไรเขาอยู่นักเรียนตามผมมาเลยครับลุยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้คุณต้องติดดี
นี่ก็คือพี่โอ๋นะครับผู้บริหารค่าย Star Hunter ของเรา
และแน่นอนว่าเพลงประกอบซีรีส์นี้ร้อยล้านวิวแน่นอน
อ๋อแน่นอนครับ
เพราะว่า
พี่โอ๋เคยฟังสดๆยังฮะ
เพราะเราซื้อไปแล้วเก้าสิบเก้าล้านวิว
พี่โอ๋ฟังสดๆหรือยังเมื่อกี้น้อง
ยังเลยยังยังครับผม
พี่โอ๋ตั้งใจฟังนะฮะหนูว่าพี่โอ๋ร้องได้
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆมันมันแบบมันพอมาก
จริงๆ
เหรออ๋อได้นิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
เฮ้ยมั่นใจว่าเกินร้อยล้านวิวองค์แม่มาบอกว่าเกินเกินร้อยล้านวิวแน่นอนเล่นกันเองเลยนะไปแล้ว
ขอบคุณพี่โอ๋
ครับมากครับคือตอนนี้เราก็มาถึงในกลุ่มต่อไปกันแล้วเนาะ
ลมแรง
วิลมแรงเหรอตอนนี้บรรยากาศลมแรงมากครับทุกคนฟ้าฝนเป็นไงบ้าง
เกาะกันไว้
เราจะไปจีบหนุ่มๆ
โอเคครับ
มหาลัยกันนะฮะ
ครับผมงั้นพร้อมแล้วสัมภาษณ์เขากันเลยครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้แนะนำตัวทีละคนนะครับ
อ๋อเต้ครับเต้กรันดรันพงศ์ครับ
ครับผม
เอิร์ธครับเอิร์ธชิสนุพงศ์ครับผม
สุยปั้งครับผมธรรมนูญครับผม
ชื่อเจนะครับรับบทเป็นนักศึกษาเรื่องแรกยังไม่มีคู่นะครับก็ฝากมองหา เจ กันด้วยนะครับฝากมาติดตาม ไอ จี เจ ด้วยนะครับก็ เอ เจ จุด อี เค วี ไอ ที ซี เอส ครับ
ครับผม
ใครที่เจอ เอ เจ อยู่ในฉากนะฮะทุกคนแคปเอาไว้แล้วแท็กไปที่ ไอ จี น้องเขาเลย
เดี๋ยว repost แน่นอนสัญญาครับ
มานี่คุณ
สวัสดีครับผมทฤษฎีธนาเชียพักโอเค
โอเคครับดีครับดีครับคุณคุณมานี่คุณมานี่มาคุณมานี่มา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 
แนะนำตัวสั้นๆหน่อย
แนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกาแลครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นกาแลครับก็ผมก็บอกเมื่อกี้กันทรอิทธพรนะครับตอนนี้อายุสิบแปดปีครับ
อยู่มอะไรครับผม
อยู่มหกครับผมชีวิตจริงอายุสิบเจ็ดครับผมอยู่มหกครับ
เฮ้ย
ก็ยังไม่ยังไม่ขึ้นเลยฮะ
บอกได้เลยว่า
หมายถึงยังไม่ขึ้น
หน้าตาไม่เข้ากับอายุนะฮะน้องหน้าน้องหน้าเด็กมาก น้องหน้าเด็กมากไง
อ๋อชมชมคำชม
ครับผมครับ
คลิปนี้กี่นาที
อ๋อถ่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตัดมา สิบ นาทีครับผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ตะลุยกอง Y by WorldY ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับทุกคน ไปเถอะ